สวัสดีครับ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมสิบเอกบทชายพ้นยาก ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ดูแลฝ่ายพัฒนาการกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ณเวลานี้นะครับก็อยากจะมาเชิญชวนผู้ปกครอง หรือน้องๆนักเรียนที่สนใจ ที่จะมาเป็นนักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี นะครับซึ่งตอนนี้ได้มีการรับสมัครตั้งแต่ วันที่ 4 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ นะครับ เราก็จะ ทำการสอบในวันที่ 19 20 กุมภาพันธ์ โรงเรียนของเราจะเปิดรับสมัครอยู่ 8 ชนิดกีฬา นะครับก็คือ 1 ชนิดกีฬากรีฑา นะครับรับชายหญิง นะครับ 2 ชนิดกีฬา คาราเต้รับชายหญิง 3 ชนิดกีฬาจักรยานอันนี้รับเฉพาะหญิงนะครับ 4 ชนิดกีฬาเซปักตะกร้อ รับชายหญิง 5 ชนิดกีฬามวยปล้ำนะครับอันนี้ก็รับชายหญิง นะครับ 6 ชนิดกีฬา เรือพาย อันนี้รับเฉพาะหญิงนะครับ 7 ชนิดกีฬามวยสากลรับชายหญิง นะครับ 8 ชนิดกีฬาแฮนด์บอลอันนี้รับเฉพาะชาย นะครับโรงเรียนกีฬาก็ ต้องการยังมีความต้องการนักกีฬาที่นักเรียนที่ยังมีความสนใจในด้านกีฬาเหล่านี้อยู่ นะครับก็คือสิ่งที่จะได้จากการ เข้ามาเรียนในโรงเรียนกีฬานี้ก็คืออันดับแรกคือประสบการณ์ชีวิต นะครับ ประสบการณ์ชีวิตการเรียนรู้ในระบบหอพักในระบบพี่น้องนะครับจากบ้าน มาอยู่ในระบบหอพักก็คือการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตส่วนสิ่งที่จะได้จากโรงเรียนกีฬาในการเข้ามาเรียนแล้วนี่ก็คือจะ เอาเป็นว่าฟรีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า เรียนค่าชุดเรียนค่าชุดฝึกซ้อมชุดแข่งขัน นะครับชุดกีฬาชุด ลูกเสือชุดรอดอนะครับฟรีทุกอย่างที่ปลอกหมอนที่นอนนะครับมีอาหารเลี้ยง3มื้อ ฟรีนะครับครบทุกคาบแล้วก็มีนมมีอาหารว่างเสริม ตลอดนะครับ ก็อยากจะฝากนักเรียนหรือฝากไปบอกเพื่อนๆหรือฝากผู้ปกครอง นะครับที่ยังสนใจที่จะมาเรียนในโรงเรียนกีฬาของเรามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนกีฬา นะครับก็อยากจะฝากไปประชาสัมพันธ์ให้ต่อ นะครับส่วนรายละเอียด ก็จะดูตามเว็บไซต์และก็หมายเลขโทรศัพท์ที่จะให้ ไว้นะครับครับสำหรับผมก็ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ